องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังยังคงช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อเนื่อง หลังจากมีหลายพื้นที่ที่ประสบกับภาวะน้ำท่วมขัง สถานการณ์การท่องเที่ยวจังหวัดตรังชะงักตัวเหตุจากหลายปัจจัย ผู้ประกอบการคาดจะดีขึ้นในระยะยาว ติดตามรายละเอียดได้จากสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2556 ค่ะวันนี้นะคะมาติดตามชมกันที่ข่าวแรกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมนะคะหลังจากยังมีภาวะน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ เมื่อวานนี้นะคะนายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายนิพันธ์สิริธรปลัดจังหวัดตรังมอบข้าวสารช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลควนปลิงอำเภอเมืองตรังจำนวน 60 กระสอบนะคะน้ำหนักกระสอบละ 5 กิโลกรัมและในพื้นที่หมู่ที่ 5 ชุมชนวัดแจ้งตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังจำนวน 600 กระสอบค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ยังประสบภัยน้ำท่วมขังในบางจุดทางนี้ในช่วงที่ผ่านมานะคะจังหวัดตรังประสบกับภาวะน้ำท่วมในหลายอำเภอซึ่งขณะนี้นะคะแม้ว่า น้ำนี้นะคะจะลดลงไปแล้วแต่ก็ยังคงเหลือหลายพื้นที่ที่ยังประสบกับภาวะน้ำท่วมขังค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะได้เข้าให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนที่ประสบภัยมาอย่างต่อเนื่องทางนี้ทางอบจ.ตรังได้มอบข้าวสารจากบริษัทนครหลวงค้าข้าวจำกัดนะคะผู้ผลิตข้าวตราไทยๆจำนวน 3,198 กระสอบกระสอบละ 5 กิโลกรัมรวมน้ำหนักเป็น 16 ตันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ได้แจกจ่ายไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนาตะล่วงแล้วจำนวน 600 กระสอบและพื้นที่อำเภอกันตังจำนวน 600 กระสอบค่ะส่วนที่เหลือจะดำเนินการแจกจ่ายต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นการให้ความช่วยเหลือนะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่ ประสบภัยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ยังคงที่จะมีน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่องค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่2นะคะทางเทศบาลเมืองกันตังค่ะก็ระดมนะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการสร้างรูปธรรมเมืองพระยารัศดานะคะเชิดชูความสามารถของอดีตพ่อเมืองตรังเจ้าแห่งการพัฒนาพระยารัศดานุประดิษฐ์ค่ะ วันนี้ที่เทศบาลเมืองกันตังอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะนายสรนนท์จีโรจน์มนตรีนายกเทศมนตรีเมืองกันตังพร้อมเจ้าหน้าที่ค่ะได้เป็นเจ้าภาพในการระดมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมีข้อมูลหรือว่าความรู้เกี่ยวกับพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีคอซิมบี้ณระนองอดีตพ่อเมืองตรังบิดาแห่งยางพารานะคะนักพัฒนาจนเมืองตรังในอดีตถือว่าเป็นเมืองท่าที่ยิ่งใหญ่และวางรากจนถึงปัจจุบันค่ะโดยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ร่วมเข้าในรวมทั้งนะคะทั้งหอจดหมายเหตุจังหวัดตรัง อาจารย์สถาพรศรีสัจจังศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ปี 2548 นะคะ หัวหน้าส่วนราชการและผู้ใกล้ชิดต่างๆค่ะ ทางนี้นะคะเนื่องจากเทศบาลเมืองกันตังค่ะได้เห็นถึงความสำคัญในการเชิดชูพระยารัศดานุประดิษฐ์นะคะมหิศรภักดีนะคะให้ลูกหลานและประชาชนได้รับรู้ถึงความสามารถและก็แนวคิดต่างๆที่มีให้แก่ประชาชนในการพัฒนาเมืองให้เกิดความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจากการไปศึกษาดูงานที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซียนะคะได้ให้ความสำคัญในการแสดงออกถึงการเชิดชู เกียรติพระยารัศดานุประดิษฐ์ค่ะจึงได้ก่อให้เกิดแนวคิดในการสานต่อนะคะแล้วก็สืบสานนำเอาแนวคิดแล้วก็ระลึกถึงความสามารถในด้านต่างๆไว้ให้ประชาชนรุ่นหลังไว้สืบทอดต่อไปค่ะ
การอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและ โดยภาคนักเรียนและหลายๆฝ่ายจะได้มาคุยกันว่าความเป็นมาของพระยารัศดาจะทำเป็นรูปเล่มให้สมบูรณ์ เพื่อที่จะเผยแพร่ ให้ประชาชนได้รับทราบว่าความเป็นมาอย่างไง ก็ เล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆแต่ว่า นี้เราจะ ให้ใกล้เคียงที่สุด ว่าความเป็นมาอย่างไงเพราะจากปากเล่าของแต่ละคน อาจจะข้อมูลไม่ตรงกันในวันนี้ก็
ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับพระยารัศดานุประดิษฐ์นะคะเพื่อที่จะทำให้จังหวัดตรังนะคะมีความรู้มาท่องเที่ยวอย่างมีความรู้แล้วก็ได้รับความสนุกสนานนะคะแล้วก็ความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะมาต่อกันที่ในส่วนเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็พูดถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังในขณะนี้กันบ้างค่ะสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะก็มีชะงักเล็กน้อยนะคะจากหลายปัจจัยขณะที่ผู้ประกอบการคาดหวังว่าจะมีการกระเตื้องขึ้นในระยะยาวค่ะ นายประทีปจ้องทองนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังเปิดเผยถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดตรังว่าฤดูการท่องเที่ยวหรือที่เรียกว่าไฮซีซั่นของจังหวัดตรังนั้นนะคะได้เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะซึ่งสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแต่ด้วยหลายปัจจัยทั้งการเกิดพายุและภัยน้ำท่วมและตั้งแต่การปิดถนนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะของกลุ่มผู้ชุมนุมอีกทั้งในช่วงปลายปีซึ่งเป็นฤดูหนาวของทางภาคเหนือทำให้นักท่องเที่ยวเกิดการชะลอการเข้ามาท่องเที่ยวอย่างจังหวัดตรังค่ะอย่างไรก็ตามคาดว่าในระยะยาวนั้นสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนื่องจากจังหวัดตรังยังมีเวลาท่องเที่ยวอีกหลายเดือนนะคะ เดี๋ยวจะไปฟังเสียงของท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังกันค่ะ
ระยะยาวในระยะยาวเนี่ยก็คือการตอบรับเรื่องการที่จะมาเที่ยว จังหวัดตรังก็ยังมีเยอะอยู่นะโดยเฉพาะตั้งแต่คิดว่าตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังน่าจะเข้าสู่ ระบบแล้วก็ จะเดินหน้านะก็ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าปีนี้ต้องดีกว่าปีที่แล้วเนี่ย บังเอิญว่า2 เดือนนะ2 เดือนเนี่ยเราเกิดชะงักก็ยังเหลืออีก4 เดือนนะยังเหลืออีก4 เดือนซึ่ง ใน4 เดือนนี้ต้องเร่งเรื่องประชาสัมพันธ์ต้องเร่งเรื่องการทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆแล้วก็ให้คนมาเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับโดยเฉพาะจังหวัดตรังปีนี้เป็นปีที่ การท่องเที่ยวเนี่ยถือว่า ถ้ามองภาพภายนอกเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะฮะแต่ว่าพอมาถึงจังหวัดตรังแล้วทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะธรรมชาติของเราปีนี้ทะเล ดีมากนะฮะทะเลสวยแล้วก็คลื่นลมก็ไม่มี ทางด้านฝั่งแหล่งท่องเที่ยวทางด้านข้างบนไม่ว่าจะเป็นถ้ำเลเขากอบไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตกอะไรต่างๆนะตรงนี้เนี่ยเที่ยวได้ทุกวันนะเที่ยวได้ทุกวันวันนั้น
ทั้งนี้นะคะลักษณะการท่องเที่ยวของตรังถือเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะเนื่องจากจังหวัดตรังยังคงมีสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่มากทั้งภูเขาทะเลป่าไม้และวัฒนธรรมพื้นถิ่นอีกทั้งเส้นทางการคมนาคมมีหลายช่องทางให้สามารถเลือกเดินทางมาได้นะคะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของตรังจะเป็นคนไทยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นชาวต่างชาติซึ่งในภาวะปัจจุบันแม้ว่าจะมีภาวะตึงเครียดเกิดขึ้นในบ้านเมืองค่ะหากแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะมีความเข้าใจมีการยกเลิกเล็กน้อยแล้วก็มีการเลื่อนโปรแกรมออกไปซึ่งจังหวัดตรังก็ยังคงได้รับความสนใจในการจัดสัมมนาของหลายหน่วยงานทั่วประเทศนะคะโดยผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเองก็พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆของประเทศเพื่อการปรับตัวในการรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ก็ยังคงเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งทางผู้ประกอบการก็ยังคงมีความหวังในส่วนของการต้อนรับนักท่องเที่ยวก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะสถานการณ์บ้านเมืองก็คงจะดีขึ้นแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นี้ ขอแนะนำกระเช้าของขวัญจากภูมิปัญญาคนตรังชุดโอท็อปตรังสั่งได้เลย มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย สนใจเลือกซื้อได้ที่ศูนย์โอท็อป IMTGT Plaza หรือสั่งซื้อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง โทร 075-218-267 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ปีใหม่เทศกาลที่มีแต่ความสุข แต่สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนบ้านเรา ปีใหม่ปีนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางกลับบ้าน หรือเดินทางไปไหนใกล้ไกลโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินทาง สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับรถจักรยานยนต์ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับรถยนต์ และไม่ดื่มสุราขณะขับรถ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ค่ะปีใหม่นี้นะคะต้องขับรถอย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็มีหลายองค์กรนะคะให้ความสำคัญค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะ ก็มีการจัดโครงการต่อเนื่อง โครงการส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรค่ะ หวังเสริมสร้างความรู้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ลดอุบัติเหตุแล้วก็เพิ่มวินัยจราจรให้มากขึ้นค่ะ ที่โรงเรียนย่านตะขาวราชนูปถัมภ์อำเภอย่านตะขาวนะคะนายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร โดยมีนายสุรศักดิ์ยี่หลักนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนย่านตะขาวราชนูปถัมภ์กล่าวรายงาน แล้วก็มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 200 คนค่ะโดยผู้เข้าร่วมโครงการอบรมในวันนี้นะคะ จะได้รับความรู้เรื่องสิทธิของประชาชนตามพรบคุ้มครอง ผู้ประสบภัยจากรถ จากบริษัทคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ แล้วก็ความรู้ด้านกฎหมายจราจร จากสำนักงานขนส่งจังหวัดตรัง ความรู้เรื่องสัญญาณจราจร จากตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ความรู้เรื่องการใช้รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยจากบริษัทยืนยงมอเตอร์จำกัดค่ะ โดยได้ทำการสาธิตสนามฝึกขับรถจักรยานยนต์ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตตรัง เพื่อทดสอบรถจักรยานยนต์ทำใบขับขี่ภาคปฏิบัติและรับมอบเกียรติบัตรนะคะทั้งนี้โครงการดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ทั่วไปเกี่ยวกับจราจรในจังหวัดตรังมีความหนาแน่นติดขัดในช่วงเร่งด่วน คือช่วงเย็นกับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าสถานศึกษา หน้าตลาดตลอดจนย่านชุมชนต่างๆค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็มีสาเหตุมาจากปริมาณยานพาหนะบนท้องถนนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ถ้าผู้ใช้รถขาดวินัย ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรจะยิ่งเพิ่มปัญหาและจะนำมาซึ่งความเสียหายด้านร่างกายและก็ทรัพย์สินด้วยค่ะ โดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ หากไม่สวมหมวกนิรภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุมีโอกาสสูญเสียเพิ่มเป็นทวีคูณค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาการสูญเสียนะคะที่มีสาเหตุมาจากปัญหาจราจรค่ะดังนั้นนะคะเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหารวมทั้งลดการสูญเสียที่เกิดจากการจราจรอบจ.ตรังจึงร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดโรงเรียนยะตะขาวราชนูปถัมภ์จัดโครงการในครั้งนี้นะคะซึ่งถือเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองและก็ประชาชนโดยตรงค่ะแล้วก็เชื่อว่าผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้รับนี้นะคะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเพื่อลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียและขยายผลให้บุคคลใกล้ชิดได้รับทราบอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ ซึ่งนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะเพราะว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะก็จะมีการสัญจรไปมาบนท้องถนนอย่างมากนะคะดังนั้นจึงต้องมีการขับขี่อย่างปลอดภัยและที่สำคัญผู้ขับขี่ต้องมีวินัยนะคะในการขับขี่ด้วยค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของการทำบุญบ้างนะคะแต่การทำบุญในครั้งนี้ก็เป็นการแจกโชคเช่นเดียวกันสำหรับการทำบุญ กับร้านสลากกาชาดนะคะจังหวัดตรังค่ะก็ทำการซักซ้อมนะคะการหมุนวงล้อออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2556 ค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะก่อนวันงานในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ วันนี้นะคะที่สำนักงานกาชาดจังหวัดตรังค่ะนางณัฐพิสุทธิ์เหมทานนท์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังเป็นประธานในการซักซ้อมการหมุนวงล้อออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2556 โดยมีเจ้าหน้าที่นะคะและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซักซ้อมและรับฟังการหมุนวงล้ออย่างพร้อมเพรียงค่ะทางนี้จังหวัดตรังได้มีการจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษางานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2556 ในวันที่ 5-15 ธันวาคมนี้ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาลนครตรังทุ่งแจ้งนะคะ โดยภายในงานค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดตรังได้จัดให้มีการออกรางวัลสลากกาชาดตรังเพื่อหารายได้มอบให้เป็นค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติภารกิจของสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดตรังโดยได้กำหนดวันออกรางวัลสลากกาชาดในวันที่ 14 ธันวาคม 2556 เวลา 24 นาฬิกาเวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะที่เวทีกลางงานเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะโดยสลากกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดตรังนะคะได้จำหน่ายใบละ 100 บาทนะคะมีรางวัลมากมายค่ะโดยรางวัลที่1นะคะเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าสมาร์ทแคปพรีรันเนอร์นะคะ1รางวัลค่ะรางวัลที่2เป็นสร้อยคอทองคำหนัก5บาทนะคะรางวัลที่3ก็เป็นรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave และยังมีสร้อยคอทองคำและของขวัญอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทางนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะจะต้องนำบัตรสลากกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2556 พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้นะคะ ไปแสดงต่อคณะกรรมการเพื่อขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตรังถนนตรังปะเหลียนตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรัง และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดตรัง ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2556 นะคะ จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ ในวันและเวลาราชการหากพ้นกำหนดนะคะ จะถือว่าสละสิทธิการรับรางวัลค่ะก็ไปร่วมทำบุญกับทางกาชาดจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งเมื่อคืนทางช่อง 11 นะคะ ก็ได้ร่วมกันไปเป็นพิธีกรแล้วก็ร่วมกัน ในงานนะคะ ซึ่งก็มีผู้โชคดีจริงๆนะคะ ที่ได้รับรางวัลในการปาเป้าแล้วก็การซื้อบัตรนาวากาชาดใบละ 20 บาทด้วยนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้ไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ งานก็จะจัดไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ อยากสุขภาพดีต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดีต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ปีใหม่เทศกาลที่มีแต่ความสุข แต่สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนบ้านเรา ปีใหม่ปีนี้ ไม่ว่าคุณจะเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปไหนใกล้ไกลโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินทางสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับรถจักรยานยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับรถยนต์และไม่ดื่มสุราขณะขับรถด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คนอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน งดใช้ความเร็วขณะขับรถตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นี้ ขอแนะนำกระเช้าของขวัญจากภูมิปัญญาคนตรังชุดโอท็อปตรังสั่งได้เลย มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย สนใจเลือกซื้อได้ที่ศูนย์โอท็อป IMTGT Plaza หรือสั่งซื้อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง โทร 075-218-267 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ค่ะช่วงต่อไปนะคะมาติดตามในส่วนของทีวีบริการนะคะ วันนี้น้องฝนนะคะ จะมีข่าวบริการอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันในช่วงของทีวีบริการค่ะท่านผู้ชมสามารถส่งข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์กันได้ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานหรือข่าวงานศพส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ค่ะจะประชาสัมพันธ์กันให้มาถึงข่าวแรกของวันนี้กันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังประกาศงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวในวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2556 ถนนสายตรังถึงย่านท่าขาวค่ะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะ มาถึงข่าวต่อมาค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะรวมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยกำหนดจัดการนัดพบแรงงานในระหว่างวันที่ 6-7 ธันวาคม 2556 ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานชั้น 2 อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เชิญเที่ยวชมงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 6-15 ธันวาคม 2556 บริเวณสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแควและร้านค้าสนามคลีบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ชมการแสดงแสงสีเสียงตระการตาค่ะ ผู้สนใจสามารถจองบัตรได้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีค่ะโทร 034515208 034512399 ค่ะ มาถึงค่าสอบราคากันบ้างค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลนาทำใต้สอบราคาจ้างโครงการปรับปรุงถนนไส้อย่างงามตึงขวนจงและไส้ขวนเร็ดตึงชลประทานค่ะ ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2556 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานพัสดุและส่วนการคลังโทร 075204185 ต่อ 1822 ในเวลาราชการค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลบานโพ จัดจ้างโครงการปรับปรุงถนนที่จราจรหินโพไส้บานหลานหินหมู่ที่2ตำบลบานโพซึ่งบานแสงงามผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2556 ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์การคลังค่ะโทร 075582442 ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องฝนนะคะ ช่วงต่อไปนะคะมาติดตามราคาสินค้าเกษตรกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ราคายางพารานะคะ ยางแผ่นดิบค่ะอยู่ที่ 73 บาท 62 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่ 74 บาท 40 สตางค์ น้ำยางสดณโรงงานนะคะอยู่ที่ 72 บาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มทลายอยู่ที่ 5 บาท 40 สตางค์ถึง 6 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ จังหวัดตรังมีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ประมาณ 24 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:06 น.และวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:25 น.ค่ะ และนี่ก็คือข่าวตรังยามบ่ายประจำวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ